ใครที่หาอยู่ไม่พลาดไม่ผิดหวังแน่นอน ตัวจริงเสียงจริงอยู่ที่นัทคาร์สวยมากๆครับคันนี้ gen ใหม่ล่าสุดท็อปสุดกับ Honda Civic เอฟ อี RS HEV ปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์เจ็ดหมื่นกิโล warranty ศูนย์ของ Honda ยังเหลือแบบยาวๆเลย วันนี้เพียงมาปรับราคาอีกแล้ว จากราคา แปดแสนกว่าบาทวันนี้ปรับเหลืออยู่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้body เดิมๆ สวยๆ รถบ้านๆเลย ใครที่หาอยู่ไม่พลาดไม่ผิดหวังแน่นอน ตัวจริงเสียงจริงอยู่ที่นัทคาร์สวยมากๆครับคันนี้